สวัสดีค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาดูสภาพบ่อนะคะ หลังช่วงที่ฝนหยุดตกเนาะ เพื่อนๆดูนะคะว่า ฝนตก แล้วก็บ่อเรานี่จะขุ่นแบบ จะขุ่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีดินอยู่ตรงนู้นเนาะ เต็มบ่อเลยค่ะทุกคนดูปลา อันนี้ก็ช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆ ปุ้ยก็ได้ให้อาหาร ปลาดุกเม็ดเล็กนะคะ เป็นครั้งที่สองเนาะ แล้วก็ตอนเย็นๆเราก็ไม่ให้แล้วนะคะ เพราะว่าเราให้ช่วงบ่ายไปแล้ว สวยมากๆเลยอะทุกคน อันนี้ก็อาหารเขาชอบมาขังตาม สาหร่าย เดี๋ยวก็จะต้อนออกให้เขาหน่อย เยอะมากๆเลยค่ะ พอน้ำขุ่นอย่างเงี้ยก็จะเห็นปลาที่ชัดเจน อันนี้มันขุ่นมากไปไงคะเพื่อนๆ เพราะว่า น้ำฝนมันกระเด็นโดน อ่า โซนที่มีดินนะคะเพื่อนๆที่ปุ้ยเลี้ยงหอยไว้เนาะ ทีนี้มันก็เลยขุ่นเยอะหน่อย วันนี้เป็นภาพที่ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็อยากได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ปลาแข็งแรงมากเลย จริงๆปลาหางนกยูงมันมันไม่ได้เลี้ยงยากนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปเกรงกับมันมากนะคะ แค่ ทุกๆวันเราเช็คน้ำ นะคะ ให้อาหารก็กะให้พอดีนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเคร่ง เอ่อ เห็นเขากินเก่งก็เราก็ให้หลายเวลาหลายครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำที่จะเน่าหรือว่าจะเสียเนาะ มันก็เกิดจากอาหารปลานี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เราใส่บ่อยนะคะทุกคน ทำให้น้ำเน่าแล้วก็ปลาเราก็ป่วยได้นะคะ ส่วนสภาพน้ำก็มันมีหลายปัจจัยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะเรียนรู้ไปกับมันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเก่งกันนะคะ เลี้ยงได้กันทุกคนค่ะ บางทีเราไปซื้อปลานะคะ ไปซื้อปลาหางนกยูงมาเนาะ บางทีมันก็ มีตายบ้างนะคะเพื่อนๆ มีตายบ้าง บางทีเอามาเลี้ยงสองวันสามวันก็ ตายหมดเลยก็มี เหลือแต่ตัวเมียก็มี อย่างนั้นนะคะ จริงๆปลาไม่ได้ป่วยหรอกค่ะ อาจจะแบบว่า เป็นช่วงที่เรา ปล่อยปลาลงนะคะแล้วก็ เราอาจจะใส่น้ำเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าซื้อปลามาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีเกลือเม็ดนะคะปรับสภาพน้ำนิดนึงเนาะ แต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะแค่นิดเดียวค่ะนิดเดียวแล้วก็ พักปลาไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้อาหารเท่าไรนะคะ ให้น้อยๆนะคะค่อยเป็นค่อยไป ใส่น้ำพอดีถ้ามีอกให้สักหน่อยก็ก็จะดีนะคะ นี่นะคะ มันก็มีหลายๆอย่างอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะ แต่ละเอียดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเยอะเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆถ้าให้เล่าให้ฟัง เอ่อซะทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่หมดนะคะเพราะว่า รายละเอียด มันมันเป็นละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบเยอะ เราต้องเลี้ยงไปแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาไปนะคะแล้วเราจะเลี้ยงเก่งค่ะเพื่อนๆ พอเลี้ยงเก่งเนี่ยมันก็จะเห็นเห็นแล้วค่ะว่าเออมันก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆมันก็แค่นี้เอง นี่นะคะ ปลาปุ้ยเนี่ยจะไม่ค่อยป่วยนะคะทุกคนจะไม่จะไม่ค่อยป่วยแค่เห็นอาการเขาแบบ กำลังจะป่วยอะไรแบบเนี้ย ปุ้ยก็จะถ่ายน้ำ จะลดน้ำ จะแบบว่าระบายน้ำออกเนาะให้เหลือสัก เอ่อน้ำเก่าสักเกือบครึ่งเนี้ยเราก็ใส่น้ำใหม่ไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่อาหารเยอะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆปลาเราก็จะมีสุขภาพดีแล้ว นี่นะคะ สวยมากๆเลย ช่วงนี้ให้อาหารเนาะดู คืออาหารที่ปุ้ยให้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าปลาเรามันเยอะเนาะแล้วก็บวกกับว่ามีหอยโข่งด้วยนะคะเลี้ยงปนกัน ลูกปลาก็เยอะด้วยนะคะเพื่อนๆปุ้ยเลี้ยงรวมกันหมดเลย แล้วทีนี้ก็ ถึงเราให้เยอะไปก็ อาหารก็ไม่ทิ้งลงพื้นนะคะเพราะหอยเก็บหมดค่ะหอยเก็บกินหมด ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปซื้ออาหารพวก อาหารซากุระนะคะเพราะว่าปกติจะให้ซากุระเสริม นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะน่ารักค่ะสวย อืม สวยมากๆ ปลาหางนกยูงโมเสกนะคะ ก็จะเลี้ยงง่ายนะคะ ทุกคนไม่ได้เลี้ยงยากค่ะ เลี้ยงง่าย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย ก็มีสาหร่าย บางคนบอกว่าใส่สาหร่ายใส่ผักบงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดี ก็บอกว่าเชื้อโรคมันมาจาก เอ่อ พวกนี้นะคะ พวกพืช ที่เราไปเก็บมาแล้วเราไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ ก็จะมีติดอยู่กับพืช แต่ปุ้ยก็เลี้ยงแบบนี้ค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติมานานแล้วค่ะ ปลาปุ้ยก็สวยเหมือนเดิม แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย ปุ้ยดูแลสุขภาพน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง เดี๋ยวก็เอาน้ำเก่าออก เอาน้ำใหม่ใส่ ทำไปเรื่อยค่ะ ความสุขของเราเนาะ มันก็ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ สิบห้านาที ยี่สิบนาที ประมาณนั้นค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะเพื่อนๆ จริงๆเราก็อยากแบ่งปันนะคะทุกคน แต่ว่ามันที่ส่งมันไม่มีจริงๆค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เห็นหลายคอมเมนต์มากเลยค่ะที่ถามเข้ามา ก็เราไม่สะดวกส่งเลย ที่ส่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ ปุ้ยก็ มาทำงานเนาะ แล้วก็เลี้ยงในที่ทำงานนะคะ เลี้ยง ทำโบไว้เล็กๆเนี่ยโบ ทำเองด้วยซ้ำค่ะ โบก็ไม่สวยแล้วค่ะ ฉาบเฉิบอะไรก็เก็บงานไม่ดี เพราะว่า ทำ ทำมั่วๆ แค่พอเก็บน้ำอยู่ประมาณนั้นเอง นี่ค่ะทุกคน ฝนตกทุกวันเลยค่ะที่นี่ ช่วงนี้อ่าหน้าฝนเนาะก็ ตกทุกวันแล้วก็ปุ้ยก็ต้อง คอยมาเช็คสภาพน้ำบ่อยอยู่ค่ะช่วงนี้ เอาน้ำออกจากบ่อแทบจะทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้รู้สึกว่าฟอร์มเขาได้แล้วนะคะทุกคน ฟอร์มสวยแล้ว ตัวเมียรู้สึกว่าฟอร์มสวยค่ะช่วงนี้ ตัวผู้นี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ หางเขาบาง หางไม่ค่อยกลางไม่ค่อยใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ หูเขานี่คือใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ยัง มีเขาอยู่นะคะ เยอะมาก หอยเริ่มมาช่วยกินอาหารแล้วนะคะทุกคน เป็นหอยโข่งค่ะที่ปุ้ยไปเก็บมาแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ด้วยกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ